ตอนนี้ก็จะถึง ศูนย์ให้บริการนะครับ จุดบริการทางหลวงเขาโพ
อุบัติเหตุมันมีรถทางซ้าย
มีอุบัติเหตุนะครับ มีอุบัติเหตุ ตอนนี้ปิดเลนจราจรเป็นหนึ่งช่องทางนะครับ ให้รถเบี่ยงขวานะครับ ฝนตก เลนเดียวเลนเดียว ต้องมีรถพลิกคว่ำแน่
ตกสงสัยมาเร็วไง
ไม่ต้องสันนิษฐานหรอก ระวังรถทางขวา
แม่งอันนี้มันใจแคบอ่ะ
เขาให้สลับกันเข้าไงไอ้หานี่ก็มาแบบไม่บรรยังเลยแม่
อืม
หรือว่าเขาตีเส้นจราจรใหม่ก็ไม่รู้อะไรจะมาตีวันฝนตกมันไม่ใช่หรอก รอลุ้นนะครับคุณผู้ชมว่าข้างหน้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ ตรงจุดให้บริการทางหลวงเขาโพนะครับ ฝนก็ตกตลอดทางเลยครับ
ทำไมไม่ออกซ้ายกันมันไม่เข้าใจ นึกว่าตรงนั้นมันเป็นทางโค้งเขาบอกอ๋อไม่ใช่
นี่ข้างหน้าเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับต้นตอนะครับ โอ้โหครับ รถ คอกนะครับเห็นแล้วครับรถคอกหนึ่งคัน <coughs> รถคอกหนึ่งคันครับล้อหน้าเป๋เลยครับ
ดูข้างหน้าพัง
นี่นะครับ
ถ่ายดูด้วยดิ
ชนกับราวสะพานกั้นนะครับเสียหลักนะครับน่าจะหมุนเลยครับเนี่ย โอ้โหครับ ซีกเละเลยครับ กำลังจะเอารถสไลด์นะครับ ขึ้นรถสไลด์นะครับ
มันลื่นแล้วมันรีบ
เป็นนั้นว่ามีอุบัติเหตุนะครับตรง สวนน้ำนะครับ ตรงสวนน้ำเขาโพนะครับ โค้งพอดีแล้วก็ศูนย์บริการทางหลวงเขาโพ
ดีนะมีที่กั้นนะมีที่กั้นหนุนลงไปนู่น
ลงเหวเลยครับเมื่อกี้
ดีที่มีที่กั้น
ครับ
ไม่มีที่กั้นเสร็จเลยน่ะ
ก็ ฝนตกนะครับไฟก็ไหม้ภูเขา
ดูดิถนนเป็นถนนลื่นจะตายดูดิเนี่ย
ทางลาดชันนะครับ ทางลาดชันลงเขาเป็นระยะระยะนะครับรถมาเร็วเสียหลักนะครับ เสียการทรงตัวนะครับ ดีที่ไม่มีคู่กรณีนะครับ ก็เสียหายคนเดียวไปแล้วก็นั่นนะครับ ทรัพย์สินของหลวง ทางหลวง
โชคดีนะไอ้ห่าเอ้ยโชคดีมากเลยน่ะ
น่าจะหมุนหลายรอบนะเนี่ย
น่าจะหมุนแหละ
ประตูฉีกขาดขนาดนั้นน่ะ ไปครับ 65 กิโลสนามบินชุมพร จบข่าวครับ